So I've just come out of the hospital in Thailand and I can't believe how good the healthcare is here.
สาวอังกฤษคนหนึ่งเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ที่เธอเพิ่งเจอมาในเมืองไทย เป็นเรื่องที่เธอทั้งตกใจ และประทับใจไปพร้อมๆกัน เธอได้เล่าว่าเมื่อวานนี้ เธอไปออกกำลังกายที่โรงยิมเหมือนปกติ แต่แล้ว เธอเผลอเอามือไปสอดเข้าไปในเครื่องออกกำลังกาย โดยไม่ทันระวังจนนิ้วของเธอบาดเจ็บอย่างแรง เธอรีบกลับไปพักที่ที่พัก รู้สึกได้ทันทีว่านิ้วเริ่มบวม และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เธอขยับนิ้วไม่ได้เลย เช้าวันรุ่งขึ้น เธอตัดสินใจไปโรงพยาบาลในเชียงใหม่ เธอเล่าเรื่องของตัวเองว่าแค่เพียง 5 นาทีหลังจากไปถึง เธอก็ได้เข้ารับการเอ็กซเรย์และในเวลาไม่ถึง 20 นาที เธอก็ได้พบแพทย์ รับผลตรวจ และรับยากลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย โชคดีมาก มือของเธอไม่ได้หักอย่างที่กังวลไว้ตอนแรก แค่มีอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นนิดหน่อย แพทย์แนะนำให้พันเทปนุ่มๆ ไว้ 2-3 วัน แล้วพักการใช้งานมือสักระยะ สิ่งที่ทำให้เธอประทับใจสุดๆ คือ การดูแลที่รวดเร็ว ใส่ใจ และราคาถูกในแบบที่เธอไม่อยากจะเชื่อ เธอจ่ายค่าเอ็กซเรย์ ค่ายา และค่าตรวจทั้งหมด เพียงแค่ 30 ปอนด์เท่านั้น หรือเป็นเงินประมาณ 1,300 บาท เธอบอกว่าไม่แน่ใจว่าค่ารักษาแบบนี้ที่อังกฤษจะเท่าไหร่ เพราะเธอไม่เคยเจอการ บริการเร็วและดีแบบนี้มาก่อน แต่มั่นใจว่าต้องแพงกว่านี้แน่นอน แม้จะยังใช้นิ้วได้ไม่ถนัดนัก เธอก็พยายามจะชี้ให้ดูว่าโรงพยาบาลนี้ดูดีแค่ไหน เธอบอกว่านี่อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ดูดีที่สุด ที่เธอเคยเจอมาในชีวิตเลยก็ว่าได้ และนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่า ระบบสาธารณสุขในเมืองไทย โดยเฉพาะในเชียงใหม่ ในสายตาของชาวต่างชาตินั้น ไม่ได้มีดีแค่ราคาหรือความเร็ว แต่ยังมีความใส่ใจที่ทำให้คนต่างชาติต้องพูดถึง หลังจากเธอแชร์ประสบการณ์อันน่าประทับใจนี้ออกไป ก็บอกได้เลยครับว่าความคิดเห็นหลั่งไหลเข้ามาแบบถล่มทลาย และเกือบทั้งหมดนั้นมาจากชาวต่างชาติที่เคยสัมผัส หรือเข้าใจระบบสาธารณสุขของตัวเองดี เรามาเริ่มจากความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ผู้ที่ใช้ชื่อว่าลูกครึ่งโอลิเวอร์ ได้บอกว่า ฉันยอมจ่าย 30 ปอนด์ทุกครั้ง เพื่อเข้าและออกโรงพยาบาลแบบเดียวกันนี้ เพื่อให้ได้คุณภาพการดูแลรักษาแบบนี้ และก็มีคนมาตอบกลับทันทีว่า ที่นี่คงไม่ใช่แค่ 30 ปอนด์หรอกใช่ไหม อีกคนก็ตอบแบบตรงใจว่า น่าเสียดายครับ แต่นี่คือเรื่องจริงโซเฟียอีกหนึ่งเสียงจากอังกฤษก็เสริมว่า ในสหราชอาณาจักร 30 ปอนด์จะกลายเป็น 50 ปอนด์100 ปอนด์หรือแม้กระทั่ง 1,000 ปอนด์ก็มี เราควรมีระบบรักษาฟรี และรัฐบาลต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้ อีกคนก็พูดตรงๆเลยว่า ในอังกฤษ มันไม่ใช่ 30 ปอนด์แน่ๆ มันคือ 300 ปอนด์ คุณอยากซื้อแบบนั้นไหม และยังมีอีกเสียงหนึ่งที่น่าสะเทือนใจสุดๆ เขาเล่าว่า ผมเคยต้องรอ 12 ชั่วโมงที่แผนกฉุกเฉินในอังกฤษ แต่ว่าสุดท้าย ผมก็ไม่ได้รับการรักษา บางคนก็ถึงกับบอกว่าค่าจอดรถในโรงพยาบาลในอังกฤษ ยังแพงกว่า 30 ปอนด์อีก หนึ่งในคอมเมนต์ที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุด มาจากเจ้าของโพสต์เองเธอบอกว่ามันบ้ามากที่การบินมารักษาที่ไทย รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเข้าด้วยกัน ยังถูกกว่าการรักษาแบบเดียวกันนี้ในอังกฤษ ชาวอเมริกันก็ไม่แพ้กันคุณเอริกาแสดงความคิดเห็นว่า ในอเมริกา การรักษาแบบนี้มูลค่าประมาณ 3,000 ดอลลาร์ หรือมากกว่า 100,000 บาท แล้วยังมีคนเสริมอีกว่า และคุณจะต้องรอนานถึง 20 ชั่วโมงเลยทีเดียว บางคนแอบเหน็บ บอกว่าเงินจำนวน 3,000 ดอลลาร์เป็นแค่ส่วนที่คุณต้องจ่ายเอง หลังจากบริษัทประกันจ่ายไป 10,000 ดอลลาร์แล้ว ได้มีคนมาเล่าเรื่องของตัวเอง ที่ได้เข้ารับการรักษาในไทยว่า ข้อมือขององค์ฉัน ได้หักที่เกาะเต่า ฉันได้เข้าทำการรักษาและออกจากโรงพยาบาลภายในเวลาแค่ 1 ชั่วโมง และจ่ายแค่ 85 ยูโรเท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ทางด้านผู้ที่เคยมาเที่ยวในเมืองไทยอีกคน แชร์ประสบการณ์สุดประทับใจในเมืองไทยว่า ลูกสาววัย 3 ขวบของฉันป่วยหนัก พวกเขาดูแลดีมาก และเมื่อปีต่อมาเท้าของฉันหัก ฉันก็ได้รับการรักษาที่ดีมาก อีกเช่นกัน มีอีก ก็คอมเมนต์หนึ่งได้เข้ามาแชร์ว่า ในไอร์แลนด์เหนือฉันจ่ายเกือบ 400 ปอนด์ทุกเดือน แต่ต้องรอ 3 สัปดาห์เพื่อพบหมอ และสุดท้ายมีคนหนึ่งส่งข้อความมาสั้นๆ หวังว่ามือของคุณจะหายดีนะ เนื้อหาของคุณทำให้ฉันยิ้มได้ และอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยแบบ backpack ซะแล้วเสียงสะท้อนจากทั่วโลกเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นว่าระบบสาธารณสุขไทยนั้น ไม่ธรรมดา ในสายตาคนต่างชาติ ไม่ว่าจะมองในมุมไหน ดูเหมือนชาวต่างชาติ จะให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าในเมืองไทยนั้น ยังมีคุณภาพการดูแลรักษาที่ดี ราคาสมเหตุสมผล และมีความใส่ใจในการรักษา หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ